หมาจิ้งจอกเนี่ยก็เลยไปนอนนะคะ แล้วก็มีหิมะเริ่มโปรยปลายลงมาอย่างอ่อนโยน ปกคลุมร่างของเขาราวกับเป็นผ้าห่มนุ่มละมุนให้รุมกลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ต้นไม้แห่งความทรงจำนะคะ เป็นหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวของความตายค่ะ เล่าเรื่องราวได้อย่างน่ารักมากๆเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งค่ะ ที่มันถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ แล้วเพื่อนๆ สัตว์ป่าจะเสียใจหรือเปล่า เพื่อนๆ สัตว์ป่าจะทำยังไงบ้าง ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องต้นไม้แห่งความทรงจำค่ะ เป็นเรื่องที่สอนเกี่ยวกับความตายได้อย่างน่ารักมากเลยค่ะ เริ่มเรื่องนะคะก็คือมีหมาจิ้งจอกตัวนึงเนี่ยมันมีความสุขมาอย่างยาวนาน แต่ว่าตอนนี้เขาอ่อนล้าเต็มทีแล้วค่ะ หมาจิ้งจอกเนี่ยก็เลยไปนอนนะคะ แล้วก็มีหิมะเริ่มโปรยปลายลงมาอย่างอ่อนโยน ปกคลุมร่างของเขาราวกับเป็นผ้าห่มนุ่มละมุน คราวนี้นะคะ เจ้านกฮูกเนี่ยที่เฝ้ามองหมาจิ้งจอกจากยอดไม้ ก็บินลงมาโอบกอดร่างเพื่อนของเขานะคะ นกฮูกเนี่ยรู้สึกเศร้าเหลือเกิน เขาเป็นเพื่อนหมาจิ้งจอกมาแสนนานค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เพื่อนของเขาต้องจากไปแล้วนะคะ สัตว์ต่างๆค่ะก็ค่อยๆมาที่ลานกว้างนะคะ หมาจิ้งจอกเป็นที่รักของเพื่อนทุกตัวค่ะ นกฮูกนะคะก็เลยพูดขึ้นเป็นตัวแรก บอกว่าฉันยังจำได้ดีถึงตอนที่หมาจิ้งจอกกับฉันยังเด็กในฤดูใบไม้ร่วง เราจะแข่งกันตะครุบใบไม้ที่ร่วงลงมาค่ะ แล้วสัตว์ต่างๆนะคะ ก็ผลัดกันมาพูดถึงช่วงเวลาดีๆกับเจ้าหมาจิ้งจอกค่ะ เริ่มต้นที่เจ้าหนู เจ้าหมี เจ้ากระรอกนะคะ ขณะที่เพื่อนๆกำลังพูดถึงหมาจิ้งจอกก็จะมีต้นไม้สีส้มต้นหนึ่งงอกขึ้นมาจากหิมะค่ะ ที่ปกคลุมร่างของหมาจิ้งจอกเอาไว้ เพื่อนสัตว์พูดถึงหมาจิ้งจอกตลอดทั้งคืนนะคะ และในตอนเช้าต้นไม้จิ๋วก็เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ต้นเล็กค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านไปนะคะ จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือนค่ะ ต้นไม้ก็ยิ่งเติบโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นค่ะ สวยงามขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ของหมาจิ้งจอกนะคะ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากพอจะเป็นที่อาศัยและคุ้มภัยให้เพื่อนสัตว์ทั้งหลายค่ะ และหมาจิ้งจอกก็ยังอยู่ในหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นตลอดกาล จบแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ ราคาหลังปกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ จากสำนักพิมพ์ Happy Kids นะคะ ก็เป็นหนังสือดีๆนะคะ ที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ